สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างเอครับ วันนี้ช่างรีวิวเหมือนเดิมนะครับ ผมมีมัลติมิเตอร์ราคาถูกนะครับ แต่ฟังก์ชันค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ มาแนะนำนะครับ ซึ่งช่างเอกก็เพิ่งถอยออกมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามิเตอร์ตัวเก่าก็ยังคงไม่ได้ครบครันอย่างนี้นะครับ อันนี้ซื้อสั่งซื้อมาจาก Shopee หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่ช่างแอร์ทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับโดยมัลติมิเตอร์รุ่นนี้เป็นดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ ซึ่งไฮไลท์สำคัญของช่างแอร์ก็คือมันสามารถวัดค่าทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ ไม่ว่าจะเป็น ตัวเก็บประจุนะครับ ค่าโอห์ม วัดไดโอดนะครับ รวมถึงเช็คความต่อเนื่องของวงจรนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ ส่วนยี่ห้อไม่เป็นไรครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจมากนะครับ เพียงแต่ซื้อรุ่นตามนี้ช่างแอร์รับประกันนะครับ เพราะช่างแอร์ใช้อยู่ ด้วยตัวเองและก็ ใช้ดูแล้วเนี่ยพบว่าเป็นที่น่าพอใจมากๆครับ เลยอยากจะมาแนะนำต่อนะครับ เรามาดูการใช้งานกันเลยนะครับ
เลยครับ ทีนี้เรามาทดสอบกัน ทีละย่านกันเลยนะครับ เริ่มจากย่านแรกนะครับ จาก off นะครับ มันจะเป็นย่านที่เขียนว่า เอ็น ซี วี นะครับ ซึ่งมันย่อมาจาก Non Contact Voltage นะครับ หมายถึงว่าเป็นการทดสอบหรือเช็คว่า บริเวณที่เรากำลังทดสอบอยู่มีแรงดันไฟฟ้าอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งลองเอาไปเอาเครื่องเอามิเตอร์ไปใกล้ๆ มันก็จะมีเสียงร้องออกมานะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ อี เอส นี้ก็คืออ่าไม่พบแรงดันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผมกำลัง เสียบหัวแรงอยู่นะครับ ผมจะลองเอาสายไฟไปอยู่ใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเช็คได้ตรงนี้มีแรงดันอยู่นะครับ ดังนั้นสมมันมีประโยชน์อย่างไรครับ มีประโยชน์ในการที่จะเอามิเตอร์เนี่ย ไปลอง ตรวจสอบดูตามผนังหรือกำแพงนะครับ ว่าตรงบริเวณนั้นน่ะมีสายไฟเดินอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ประโยชน์แต่ว่า ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อนะครับ หรือว่ารุ่นดีๆหน่อยก็จะเสถียรรุ่นนี้ถือว่าแค่ทดสอบได้ครับ แรงดันมากน้อยเนี่ยก็มันร้องได้หมดครับ ก็พอจะเช็คเบื้องต้นได้นะครับ แต่คิดว่าคงจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ต่อมาก็คือย่านของกระแสนะครับ วัดกระแสย่านเป็นแอมป์นะครับ ได้เฉพาะ กระแสที่เป็นไฟกระแสสลับนะครับ กระแสตรงวัดไม่ได้นะครับ เป็น auto range นะครับผมสามารถวัดได้เลย ต่อมานะครับก็คือย่านของ โวลต์กระแสสลับครับมันวัดได้สองอย่างก็คือโวลต์และก็ เฮิร์ตครับเราสังเกตได้ที่หน้าจอของมันครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับสวิตช์จากโวลต์เป็นเฮิร์ตได้นะครับโดยการ กดปุ่มฟังก์ชันครับ นี่ครับ มันจะเปลี่ยนหน่วยโวลต์ข้างหลังนี้เป็นเฮิร์ตนะครับ กดทีนึงก็จะกลับมาเป็นโวลต์นะครับ ทีนี้วิธีการวัดก็ผมจะลองจิ้มไปที่ปลั๊กพ่วงนะครับผมของ ที่อยู่ใกล้ๆผมนะครับเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับอ่ามันอ่านได้สองร้อยสามสิบโวลต์ครับ ครับทีนี้ผมอยากจะลองเปลี่ยนว่ามันวัดเฮิร์ตได้ตรงไหมนะครับ อ่ามันจะต้องได้ประมาณห้าสิบเฮิร์ตครับไฟบ้านเราคือสองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิร์ตนะครับ ต่อมานะครับก็คือแรงดันไฟกระแสตรงครับ นี่ครับ ผมจะลองสาธิตการ วัดถ่านก้อนหนึ่งนะครับ ได้ หนึ่งจุดสี่ สองแปด นะครับซึ่ง มันปกติมัน หนึ่งจุดห้า โวลต์แต่นี้ถ่านมันอ่อนนะครับก็เลยวัดได้ประมาณนี้ นะครับไฟกระแสตรงหากเราวัดสลับขั้วนะครับบวกไปวัดสีดำเครื่องหมายก็จะขึ้นเป็นลบนะครับ จากนั้น สำคัญนะครับเหตุผลที่ช่างแอร์อยากเปลี่ยนมิเตอร์ตัวนี้มาสั่งมิเตอร์ตัวนี้นะเนื่องจากว่ามันมี ค่าค่าหนึ่งครับซึ่ง ใช้งานบ่อยครับ ก็คือย่านนี้นั่นเองวัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยวัดได้สามอย่างนะครับก็คือ ตัวเก็บประจุครับ ค่าโอห์มนะครับไดโอดแล้วก็ วัดเช็คความต่อเนื่องนะครับหรือว่าเช็คปี๊บนะครับที่เรียกกัน สั้นๆนะครับ โดยเมื่อเราเปลี่ยนมาปุ๊บย่านแรกก็คือเป็นย่านวัดโอห์มนะครับ ย่านวัดโอห์มเดี๋ยว ผมจะทดสอบโดยการเอาตัวต้านทาน ตัวหนึ่งครับมาลองทดสอบวัดค่าดู เรายังไม่ดูนะครับว่าตรงนี้มันค่าเท่าไหร่เวลาวัดค่าโอห์มเราห้ามจับ ทั้งสองฝั่งนะครับอนุญาตจับได้ฝั่งเดียวส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะต้อง จับตรงอื่นนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะวัดค่าความต้านทานของเราด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย วัดออกมาได้ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด กิโลเฮิรตซ์กิโลโอห์มครับ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด กิโลโอห์ม สีของมันนะครับไอ้นับเรียงจากซ้ายมาขวามาขวา จะเป็นน้ำตาลดำดำส้มนะครับ ซึ่งมันก็คือ หนึ่งร้อยกิโลโอห์มครับ ได้ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ อ่านได้ นอกจากค่าโอห์มแล้วนะครับ ต่อมาก็ เราจะเปลี่ยนไปวัดอย่างอื่นก็กดฟังก์ชันตรงนี้เหมือนเดิมครับ เลขหน่วยจะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เป็นหน่วยโวลต์ หน่วยโวลต์นั่นหมายถึงว่ามันกำลังวัดไดโอดอยู่นะครับ ตอนนี้ช่างแอร์ไม่มีไดโอดนะครับ แต่ว่าช่างแอร์มีแผง อินเวอร์เตอร์อยู่แผงหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีไดโอด bridge อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ โดยไดโอดนะครับ ไดโอด bridge นะครับ ถ้าใครยังไม่ทราบนะครับ ไดโอด bridge เนี่ยก็จะมีขา เอ ซี อยู่ตรงกลางนะครับ ขาบวกแล้วก็ขาลบนะครับ จะลองวัดขาบวกแล้วก็ ขา เอ ซี ฝั่งหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ศูนย์จุดสี่หก ก็คือแสดงว่าไบอัสตรงครับ ไบอัสตรงได้แรงดัน ศูนย์จุด สี่หก นะครับ ซึ่งในการเมื่อผมย้ายตรงนี้นะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดสี่หก เช่นเดียวกัน แต่เมื่อผมสลับขั้วนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นเป็น Infinity อ่า ย้ายไปฝั่ง อ่า มันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันครับ เป็น Infinity ในทางกลับกันเราวัดขั้วลบนะครับ เทียบกับ ขาไฟสลับนะครับ อ่า ไม่ขึ้นนะครับ แบบนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าสลับสายถูกมันก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่หก อ่า แบบนี้นะครับ ไดโอด วัดไดโอด คือมันจะได้เป็นงานตกคร่อมครับ ทีนี้จะให้ดูว่าเมื่อมันผ่านตัวไดโอดสองตัวนะครับ อ่า ได้ ศูนย์จุดแปดสี่ ก็คือไดโอดสองตัวต่อกันก็คือ ศูนย์จุดสี่ กว่าๆรวมกันนะครับ คูณสองนั่นเองมีสองตัวซ้อนกันก็จะได้ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ แต่ว่าตัวไดโอดตัวนี้ยังใช้ได้ดีนะครับ ไม่ ไม่ ไม่เสีย ทีนี้นะครับต่อมานะครับผมจะเปลี่ยนนะครับ ไปเช็คความต่อเนื่องครับ เช็คความต่อเนื่องใช้ในกรณีไหนครับกรณีที่เราต้องการจะเช็คว่า มันขาดมันช็อตนะครับยกตัวอย่างเช่นเช็คฟิวส์ครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตการเช็คฟิวส์ให้ดูนะครับ อ่าแบบนี้แสดงว่าฟิวส์ยังไม่ขาดนะครับ ฟิวส์ตรงนี้ด้วย แบบนี้คือฟิวส์ไม่ขาดครับแต่ว่าถ้าผมไปจิ้มตรงอื่นที่ไม่ใช่ต่อเนื่องนะครับจิ้มตรงโต๊ะนะครับจิ้มตรงอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ มันก็จะไม่ร้องเพราะว่ามันไม่ต่อเนื่องนั่นเองครับอันนี้ไว้เช็คฟิวส์เช็คสายไฟแบบเป็นต้นครับ แล้วก็สุดท้ายสำหรับย่านนี้ก็คือ การวัดตัวเก็บประจุครับ นี่ถือว่าเป็น สำคัญที่ช่างแอร์มองหามิเตอร์หลายตัวอยู่นะครับว่าทำยังไงให้มันสามารถ วัดอุปกรณ์ onboard ได้นะครับซึ่ง เท่าที่ทดสอบเนี่ยสำหรับตัวภาคกำลังสูงๆอย่างเช่นภาค power สามารถวัดได้แต่ว่าภาค control ภาควงจรเล็กๆเนี่ยมันยังวัด onboard ไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วถ้าต้องการความชัวร์ก็ ต้องวัด ต้องเอาถอดมาวัดนะครับถึงจะชัวร์กว่านะครับ ตรงนี้ ทดสอบดูครับว่าจะวัด onboard ได้ไหมนะครับผมจะวัด ซี สี่ร้อย นะครับที่เคยเห็นกันในคลิปของ ซี สี่ร้อย เสื่อมนะครับ อ่าอ่านได้ ศูนย์ ห้าจุดเจ็ดสาม ไมโครฟารัดครับอืมก็ถือว่า อ่านได้ครับ ผมเช็คตัวเก็บประจุตัวใหม่นะครับยังไม่เสีย ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตัวมันก็คือ ยี่สิบ ไมโครฟารัดใช้ได้ครับวัดได้ สุดท้ายนะครับก็คือย่านวัดอุณหภูมินะครับ จะต้องเปลี่ยนโพรบนะครับซึ่งโพรบอีกชุดหนึ่งที่ มันให้เรามาเนี่ยจะเป็นโพรบแบบ thermocouple นะครับ ใส่แบบนี้นะครับผมขออนุญาตไม่แกะนะครับเพราะว่าแกะทดสอบนะครับ สีแดงก็จิ้มลงไปตรงขั้วบวกนะครับแล้วก็สีดำก็เป็น common นะครับ ตอนนี้อ่านอุณหภูมิได้สามสิบสามองศาเซลเซียสครับ เปลี่ยนองศาได้นะครับโดยการกดปุ่ม ฟังก์ชันนะครับเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ องศาเซลเซียสนะครับ ผมจะลองจับโปรบดูอุณหภูมิมันจะขึ้นครับ โอเคแสดงว่าอ่านค่าได้นะครับ โอเคครับผมคิดดูแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับสั่งซื้อมาจากเว็บ แอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมมีเท่าที่ดูแล้วก็ทั้ง Lazada ทั้ง Shopee ก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับเผื่อใครสนใจจะเอามาซื้อ มาจะต้องการเอามาเป็นเจ้าของนะครับก็ถือว่าควรจะมีติดบ้านเอาไว้ครับ โอเคครับช่างแอร์แนะนำนะครับ หากใครสนใจนะครับ อยากให้ช่างแอร์แนะนำเรื่องมือตัวไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้นะครับยังไงวันนี้ช่างแอร์หรือช่างสามัญประจำบ้านต้องลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กาแฟสมุนไพรคอดี้บูสเตอร์ กาแฟถั่งเช่าทิเบต ผสมเห็ดหลินจือแดง หอมเข้มสุขภาพดีไม่มีน้ำตาล สนใจโทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง